สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องข้อคิดสำคัญสำคัญจาก Dave Ramsey ค่ะ กูรูด้านการเงินชื่อดังเลย ที่เขามีข้อความอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่วัย20-30 โดยเฉพาะเลยนะคะ มาจากวิดีโอของเขาเองชื่อ Are You 20 30 years old? Dave Ramsey has a message for you บนช่อง The Ramsey Show Highlights ค่ะ คือ Ramsey เนี่ยเขาชื่นชมคนวัยนี้มาก ๆ เลยนะคะ พลังความมุ่งมั่น
พลังเยอะจริง ๆ วัยนี้
ใช่ค่ะ ความฝันอยากเป็นผู้ประกอบการ อยากแบบสร้างเนื้อสร้างตัวเร็วๆ ยืนด้วยขาตัวเองได้ เขามองว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะ ไม่ใช่ความโลภ
เป็นพลังบวกนะผมว่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็นั่นแหละพลังตรงนี้แหละค่ะ ที่บางทีมันก็อาจจะผลักดันให้หลายคนตัดสินใจเร็วไปนิดนึง ในเรื่องการเงินสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องลงทุนเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ ซึ่ง Ramsey เขาก็มีมุมมองเตือนเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มาดูกันว่าเขาเตือนเรื่องอะไร แล้วทำไมมันถึงแบบสำคัญกับยุคนี้มากๆ ข้อสังเกตของ Ramsey ก็คือ เขาเห็นคนวัย 20 ปลายๆ 30 ต้นๆ เนี่ย
อืม
จำนวนมากเลยค่ะ เร่งรีบอยากจะมีบ้าน อยากมีอสังหาเป็นของตัวเอง
ครับ หรือบางทีก็กระโดดเข้าไปลงทุนอะไรที่มันดูเสี่ยงสูงหน่อย
ใช่ใช่อย่างพวก Bitcoin หรือแม้แต่หุ้นมีมดัง ๆ อย่าง GameStop อะไรเงี้ย ด้วยความเชื่อว่าแบบ เฮ้ยมันจะรวยเร็วได้
ครับ ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนประสบการณ์ตรงของเขาเลยนะ
อ๋อ ที่เขาเคยพลาดเอง
ใช่ครับ คือจริง ๆ แล้ว Ramsey เคยทำแบบนี้เป๊ะ ๆ เลย ตอนอายุ 20 กว่าๆเนี่ย เขาสร้างตัวเองเป็นเศรษฐีเงินล้านได้นะ ตอนอายุแค่ 26 เอง
โห เร็วมาก
เร็วมากครับ จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแหละ แต่ว่าเบื้องหลังคือเขาใช้เงินกู้เยอะมากแบบมหาศาลเลยที่เรียกว่า leverage สูงลิ่ว
อ๋อ ใช้เงินคนอื่นเยอะว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ มีพอร์ตอสังหาริมทรัพย์มูลค่า 4 ล้านเหรียญ แต่ก็มีหนี้อยู่ตั้ง 3 ล้านเหรียญ
โห ฟังดูเหมือนรวยนะคะ แต่จริง ๆ คือ
เสี่ยงมาก
เสี่ยงสุด ๆ แล้วมันก็กลายเป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ เพราะถึงชื่อจะมีสินทรัพย์เป็นล้านๆนะแต่จริง ๆ Ramsey แทบไม่มีเงินสดหมุนเวียนในมือเลย
ใช่ครับ พอเกิดเรื่องไม่คาดฝัน ธนาคารที่เขากู้มาเนี่ยถูกขายกิจการไป
อ้าว แล้วเจ้าของใหม่เขาก็เรียกคืนเงินกู้ทันทีแบบ
ปูดปับเลย
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ล้มละลายสิครับ ไม่มีเงินสดจ่ายคืนหนี้ท่วมหัวเลย นี่คือสิ่งที่เขาเจอมากับตัวเองจริง
โห ฟังแล้วเจ็บแทนเลยค่ะ
ๆ ครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญที่ Ramsey อยากจะย้ำมาก ๆ จากประสบการณ์เลือดซิบๆของเขาเนี่ยก็คือ อสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนอะไรก็ตามที่มันไม่มี margin ที่ดีพอ
Margin นี่คือหมายถึงส่วนต่างกำไรหรือว่ากระแสเงินสดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือกำไรหรือกระแสเงินสดจริง ๆ ที่จับต้องได้ ถ้ามันน้อยไป หรือว่าต้องพึ่งเงินกู้เยอะเกินไปเนี่ย สุดท้ายมันไม่ใช่สินทรัพย์ที่สร้างความมั่งคั่งอย่างที่เราคิด
แต่มันคือ
มันคือหนี้สินครับ คือภาระผูกพันที่อันตรายมากๆ นึกภาพ margin เหมือนเป็นพื้นที่หายใจทางการลงทุนนั้นๆนะครับ ถ้าไม่มีหรือมีน้อยไป มันก็พร้อมจะขาดอากาศได้ทุกเมื่อ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ เขาบอกว่าการเทเงินทั้งหมด หรือกู้มาทุ่มกับการลงทุนเสี่ยงสูงๆ หวังรวยเร็วเนี่ย มันก็เหมือนเล่นพนัน
ใช่เลย
ไม่ว่าจะเป็นรูเล็ตในคาสิโนหรือพวกเกมโชว์ชิงรางวัลใหญ่ ๆ อะไรเงี้ย ถึงจะมีคนโชคดีได้เงินไป แต่มันไม่ใช่ทางสร้างฐานะที่มั่นคงเลย
ครับ แล้วก็ไม่ควรเอาเงินเก็บเงินอนาคตทั้งหมด ไปเสี่ยงกับการเดิมพันครั้งเดียวแบบนั้น
แล้วจุดอ่อนที่เขามองเห็นคืออะไรคะ ในการคิดของคนรุ่นใหม่
คือไอ้ตรรกะที่มันดูเหมือนจะใช่ แต่จริง ๆ มันอันตรายครับ เช่นความคิดที่ว่า อสังหาเป็นการลงทุนที่ดีเสมอ
อ๋อ แบบเหมารวมไปเลย
ใช่ครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะกู้เยอะแค่ไหน หรือซื้อตอนไหน มันก็ต้องดีเสมอ ซึ่งมันเป็นตรรกะง่าย ๆ ที่ผิดพลาดแล้วก็อันตรายมาก
เคยมีบทเรียนแบบนี้มาแล้วเนาะ
มีครับกับกระแส Day Trading และปัจจุบันก็เห็นกับพวกคริปโตบางตัว หรือหุ้นบางตัวที่คนแห่เข้าไปเพราะกลัวตกรถหรือ FOMO อะครับ
อืม จริงค่ะ แล้วข้อเสนอแนะของ Ramsey จริง ๆ คืออะไรคะ ไม่ให้ลงทุนเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าห้ามฝัน ห้ามทะเยอทะยานนะ
อ๋อ โอเค
แต่เขาชวนให้ใช้พลังนั้นอย่างมีสติและก็ปัญญามากขึ้น
หมายถึงว่าให้ช้าลงหน่อย
ประมาณนั้นครับ ช้าลงหน่อย พิจารณาให้รอบคอบขึ้น เน้นใช้เงินสดของตัวเองให้มากที่สุด สร้าง margin คือกำไรและกระแสเงินสดจริง ๆ ให้มันเกิดขึ้นจากการลงทุนนั้น
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ
ๆ หลีกเลี่ยงการก่อหนี้หรือการลงทุนในสิ่งที่มันเสี่ยงเกินกว่าที่เราจะรับไหวจริง ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือแก่นของมันจริง ๆ ก็คือการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง มันต้องใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลาใช้ความอดทน ความรอบคอบ มีกระบวนการเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่ทางลัด ไม่ใช่ทางด่วนที่สิ่งเสี่ยง
แรมซี่ไม่ได้อยากให้กลัวการลงทุน แต่
แต่อยากให้เรียนรู้จากความผิดพลาดราคาแพงของเขา เพื่อจะได้สร้างฐานะการเงินที่มันแข็งแกร่งกว่าเดิม ไม่ต้องไปล้มแบบที่เขาเคยล้มมาแล้ว
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะว่า พลังความมุ่งมั่นสร้างตัวเนี่ย มันเป็นเรื่องดีมาก ๆ เลยนะคะ แต่คำถามคือเราจะเอาพลังนั้นมาผสมกับความรอบคอบ กับหลักการลงทุนที่มันมั่นคงได้ยังไงในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลย
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แล้วสำหรับท่านผู้ฟังหลังจากที่ได้ฟังมุมมองบทเรียนจากประสบการณ์ตรงของ Dave Ramsey แล้วเนี่ย ได้ข้อคิดหรือว่ามุมมองอะไรไปปรับใช้กันบ้างครับ ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อยากฟังความคิดเห็นมาก ๆ เลย และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่อง Brief and Better ของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดี ๆ ที่เราคัดสรรมาให้แบบนี้อีกค่ะ
ครับ เพราะเราอยากเห็นทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ